เวลาที่มันแบบว่า มีคนมายืมเงินเนี่ยพี่น็อตปฏิเสธเขาไปยังไงหรือว่าพูดตรงๆเลย
มันมีอยู่สองอย่างคือให้แบบมี limit อย่างเช่นยืมพันนึงแต่มีแค่ห้าสิบบาทยังให้ได้ หรือร้อยนึง
เออ
มันต้องมี limit อะเราก็ต้องมีเราหรือไม่ก็ไม่ให้เลยบอกไปตรงๆอ่ะ
เออ
เพราะว่าเราก็ต้องบอกว่าคือเราก็จำเป็นต้องใช้ แล้วหลายครั้งเนี่ยกูว่าแม่งตรงๆดีกว่าไม่ต้องอ้างเหตุผลแล้วคือไม่มีไม่ให้ ไม่มีให้หรอก แล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นในใจของเราก็คือกลัวว่าเขาจะเลิกคบไม่คุยโกรธ
รับรับไม่ได้
เออก็ไม่ต้องไปสนใจไงก็มึงยังไม่เข้าใจกูเลยว่ากูไม่ให้มึงยืมเนี่ยเพราะว่ามึงก็น่าจะเข้าใจว่ากูเดือดร้อนและจำเป็นไง
เออ
ถ้าเกิดว่าการไม่ให้ยืมมันคือคือหมายความว่าอย่างนี้ใช่ไหมแบบว่าดีกันมาตลอด ช่วยเหลือแต่มีอยู่ครั้งหนึ่งแม่งก็คือคือกูเดือดร้อนจริงๆกูให้มึงยืมไม่ได้อะแม่งโกรธเลย แสดงว่าเขาก็ไม่ยอมทำความเข้าใจเราไงไม่ยอมเข้าใจเรา เมื่อไม่ยอมเข้าใจเรา เราก็ไม่มีความจำเป็นจะต้องตามไปอธิบายเขาทำให้ชีวิตเราดีขึ้นไหมอ่ะเออเพราะเขามันเสียเวลาเขาก็ไม่ได้ทำให้ชีวิตเราดีขึ้นใช่ป่ะ
อืม
มันก็เสียเวลาไงเพราะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะเลือกคบ คนที่เข้าใจคุณ หรือจะเลือกคบคุณที่เอาแต่คุณเข้าใจเขาใช่มันก็ต้องเข้าใจกันใช่ไหมก็คือมันไม่ได้ก็คือไม่ได้ไง
ใจกันสองฝ่าย เออ เออ
เพราะฉะนั้นทางที่สั้นที่สุดที่จะทำให้ทุกอย่างจบก็คือทางตรงไม่ไม่ใช่ทางอ้อม จะไปคดไปเคี้ยวมาเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปกังวลไม่ต้องไปอะไรหรอกเพราะว่า
เออ
บางครั้งเนี่ยหลายไม่ใช่บางครั้งแม่งหลายครั้งเลยและหลายคนเนี่ยเสียเพื่อนเพราะอะไร
มันยืมไปแล้วแม่งมันไม่ยอมคืนอ่ะ
แล้วเสียเพื่อนไหม
เออก็
เสียความรู้สึก
เออแล้วเราก็แบบขี้เกียจขี้เกียจทวงด้วยบางทีอ่ะ
เออแล้วใครหน้าด้านกว่ากันแบบใครใครอายใครเวลาทวงใครอายใคร
เหมือนตอนมันมายืมเรามันก็แบบแทบจะมาขอร้องใช่ไหมแต่พอเราไปจะไปทวงคืนมันก็เออ
เออ เราอายมันปะ <laughs> เราอายมัน <laughs> เออเออใช่แม่งเราอายมันอ่ะกลายเป็นไปทวงมันมันก็จะบอกว่าอะไรวะแค่ร้อยเดียวเรื่องเยอะจังเลยแค่เงินแค่เนี้ยกลายเป็นเราแม่งไม่ดี <laughs> แล้วมันก็ทำไมมันก็ไปบอกคนนู้นคนนี้ว่าเราอย่างงู้นอย่างนี้โอ้โหแบบแบบมึงเลวเลยอ่ะมึงเลวอ่ะมึงดีกับมันมาทั้งชีวิตคือมึงเคยให้มันยืมมาสารพัดอ่ะคือบางทีเราก็มี limit ไงว่า สมมติเราให้ยืมไปเนี่ยอ่ะร้อยสองร้อยสมมติสมมติเราก็คิดเลยในใจก็ได้ว่า คืนก็ได้ไม่คืนก็ได้แต่ถ้าไม่คืนเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยมันก็เป็นข้ออ้างก็ได้ว่าต่อไปเราไม่ให้ยืมละ เพราะว่ามึงไม่คืนของเก่า ถึงคืนของเก่ามาต่อไปก็ไม่ให้ให้ยืมอยู่ดีอะเพราะมันคืนไม่ตรงเวลา มันก็มีวิธีหลายรูปแบบแต่ว่าตรงเนี้ยมันเป็น มันต้องดู คือจากประสบการณ์นะ คนคนไม่มีครอบครัว พวกเพื่อนกันอายุเท่ากัน
อืม
อีกคนนึงมีลูกมีเมียไอ้คนไม่มีครอบครัวอยู่ตัวคนเดียวสมมติ มายืมคนที่มีครอบครัวมีลูกมีเมียยืมเงินอ่ะ
เออ
ต้นคิดว่ามันควรไหม คนเนี้ยเขามีภาระ
เออมัน
ตัวเนี้ยตัวคนเดียวอย่างเงี้ย
มันก็ไม่ไม่ควรนะ
ไม่ควรแล้วถ้าเกิดแม่งยืมไปแล้วไม่คืนด้วย ยิ่งเลวไหม
เออ
แล้วสมมุติว่าไอ้คนมีครอบครัวไม่ให้ยืมแล้วแม่งไปโกรธคนมีครอบครัวเนี่ยอันเนี้ยคิดว่าน่าคบไหมไม่น่าคบหรอกกูกูกูตัดไปหลายคนแล้ว <laughs> คือมันเป็นเรื่องที่ มันต้องใช้ความเข้าใจเพราะฉะนั้นน่ะถ้าคุณตัดคนอย่างนี้ออกไปจากชีวิตคุณได้เขาบอกว่า คนบางคนเรื่องบางเรื่องถ้าตัดออกไปจากชีวิตได้แล้วชีวิตคุณดีขึ้นหรือเบาขึ้นเนี่ย ตัดแม่งไปเถอะ